มันต้องขับออกมาให้หมดนะครับมันว่ายาสมุนไพรที่อาจารย์เอาให้มานี่ก็ช่วยขับเหมือนว่าขับพิษขับอะไร แล้วก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของเรากลับมาดีขึ้น นะครับผมขับออกมาทุกอย่างเราเหนื่อยทั้งเหนื่อยทั้งเพลียทั้งปวดมึนชาอะไรพวกหลังจากอ้วกออกมาแล้วผ่านไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงอาการมึนชาของเราเริ่มจากตาจากมันฝ้ามัว มองมองไม่ค่อยชัดแล้วตอนนั้นนะครับตาเบี้ยวตาของเรานี่มองเป็นภาพสองชั้นมองได้ชัดแค่ข้างเดียวข้างนี้จะมองเป็นลางๆเป็นภาพสะท้อนภาพอะไรใบหน้าข้างนี้มันเหมือนว่าอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะครับมันจะ มันจะส่งผลให้ทุกอย่าง มองไม่ชัดแล้วตาก็ มองไม่ชัดเป็นภาพสอง สะท้อนภาพอะไรด้วยอ่ะหลังจากนั้นทานยาเสร็จเนาะ ภาพทุกอย่างก็เริ่มจะทุเลาขึ้นตาก็จะเริ่มมองชัดขึ้นมาอ๋อเราก็มีความดีอกดีใจแล้วก็มีความชื่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงร่างกายเราก็อืมใช่แล้วเราถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะที่ยังมีเมตตาอ่าอาจารย์มีเมตตาหรือสิ่งครูบาอาจารย์ของเรายังให้ความเมตตาเราอยู่นะครับผมอ่ะ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง สำหรับผู้ที่กำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับโรคนี้อยู่นะครับผมอ่าหลังจากนั้นผมก็ได้อุปกรณ์นะครับ เค้กเอ้ยเค้ก เค้ก เค้กมาเอาอันนี้ให้พ่อหน่อย เอาเอากะลาลูกเอากะลา